ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับก็ สวัสดีเพื่อนๆนะแฟนเพจนะครับ กับช่างต้นอีกแล้วครับ นี่ช่างกำลังเจียแผ่นเหล็ก เจียเก็บแบบแผ่นเหล็กครับ กระดาษทรายเจีย เพราะว่ามันจะมีพวกฝุ่นพวก อะไรนะ ที่มันติดมากับเหล็กอะ เจียเสร็จก็ต้องเอาทินเนอร์เช็ดเหล็กเลยครับ เช็ดเหล็กแล้วก็ พ่นสีจับเหล็กครับแล้วก็นั่นแหละช่างก็จะโป๊ครับ ก็ทำสีก็ประมาณ2 วันครับ ไม่เป็นไรครับก็ มีช่างสีมาเพิ่มอีกคนหนึ่งฮะ นี่อันนี้ที่ผมมีช่างสี2 คนแล้ว ของ FC นางรองครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ดูกันรวมๆไปเลยครับ อันนี้ก็ วางเกียร์แล้ว วางเกียร์ ช่างกำลังจะทำต่ออยู่ ช่างอัน ช่างอันจัดการเลยครับคันนี้ ก็มีงานใหม่เข้ามาครับนะเป็นสาลี่ติดรถไถครับ สาลี่ลากรถไถเนี่ย ใช้เหล็กรางน้ำ6 มิลนะ ใช้เป็นเชสซีเลย แล้วก็เอาแหนบมาวางเทียบกันนะ จะใส่ ตรงเตงหรือเปล่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย หรือไม่ได้ใส่ นี่ กี่เมตรไม่รู้เนี่ย3 เมตรหรือเปล่า กว้างก็น่าจะ2 เมตร ยาวก็ประมาณ3 เมตรกว่ามั้ง แล้วก็มีอีกงานนึง มีงานทำคีบอะ ทำคีบก็ ที่อูก็รับทำครับเนี่ย ช่างเริ่ม ทำไอ้ อะไรวะ เล็บมันนะ ใช้เหล็กหนาเท่าไหร่ไม่รู้มันเซนครึ่งหรือเปล่า วัดให้ดู หนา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  นี่เดี๋ยว ใช่ครับเซนครึ่ง1 เซนครึ่งก็1 เซนก็10 มิล อีกครึ่งเซนก็5 มิลก็15 มิลนะ เหล็กหนา15 มิลนะ เอาเนี่ยประกอบปลายวินแล้ว ทีนี้ ก็นี่ วิน ตัวนี้ประมาณ7 นิ้วครับ ถ้ารถเราจะใช้งานอย่างเช่นเข้าไร่ มันไร่อะไรแบบเนี้ย ใช้วินประมาณ7 นิ้วหรือวินบนก็ประมาณสัก4 นิ้วครึ่งครับ มันก็จะออกไร่ได้ครับ แล้วมันก็จะวิ่ง ถนนดีพอดีพอดีครับไม่อืดไม่อืดมากไม่ช้ามากไม่เร็วมากแต่ว่าไปได้ครับ นี่ครับ ก็ใช้ประมาณนี้ครับถ้ารถใช้งานในไร่ครับ เดี๋ยวถ้าเราจะใส่วินแบบ ให้วิ่งเร็วๆเดี๋ยวออกไร่ไม่ได้แน่ครับ แต่ถ้าใส่วินแรงๆก็วิ่งบนถนนก็ช้าอีก เอาประมาณนี้พอดีอะ วินล่างสัก7วินบนสัก4 นิ้วครึ่งพอดีเลย นี่ครับ บางคนนี่เป็นของ6 ล้อดำรถดำอะ นี่ เกียร์ เก็บงานให้หมดนะเกียร์ ช่างสีครับช่างสีมือหนึ่งของอู่ครับ แต่วันนี้เรามีช่างสีมือสองมาแล้ว โอ้ย ว้า อะไรวะกระเด็นเข้าตา โอ้อะไรเด็นกระเด็นโดนขอบตาครับ หลบดีกว่า ไม่ใส่แว่นล่ะ โอ้ เนี่ยช่างคนนี้ก็ทำงานยกทำคานยกมันนะ ช่างคนนี้ก็ทำคานขุดมันนะ อันนี้โครงเรกัน ฮะ
ฮะ
โครงเวน
โทรมา เตรียม
ชีพ
โอ้
แล้วก็ดูเลย
ฮะ
โครงแบบน้ำเบีย
ทำไมเมีย
เป็นโครงคีบ โครงของคีบ เธอเวลาคีบ
ฮะ
ได้เวกเธอเวปนะ
นี่ได้ตอนโน่นตอนโน่นอันนี้คือบานเหลือนะ
เนี่ยได้เม็ด
ฮะ
กระปัว
ตอนนี้กันโลมนะเดี๋ยว
เลยครับก็ เช้านี้ก็ แบ่งงานกันทำกันนี่ช่างสีก็ทำสีครับ ทำ คานยกมันครับแล้วก็ทำคันนั้น ช่างอีกคนนึงก็ทำคีบทำ คานขุด หรือจะมีช่างอีกคนนึงมาทำเทเลอร์ สาลี่ ไม่ใช่มี แค่นี้ครับมีข้างหน้าอีกครับเดี๋ยวพาไปดูครับข้างหน้า ก็โอเคนะครับ FC นางรองครับช่างกำลังทำสีให้ครับประมาณ2 วันก็เสร็จครับ แต่ก็ต้องใช้เวลา มันจะช้าตรงที่ตกแต่งครับ แล้วก็เช็คพวกระบบให้มันผ่านทุกอย่างครับ ต้องใช้เวลาตรงนั้นอีกนิดนึงครับอดใจรออีกสักครู่ครับ อดใจรออีกสักนิดนึงครับ นี่ครับพาไปดูข้างหน้าครับ นะครับเช้าเจ๊ก็ตอบ รับโทรศัพท์ลูกค้า เอาไหนช่างสีไหม โอ้ เอา น้ำโลดบัดนี้ เฮ้ยแล้วมือนี้ก็แล้วตัวหอดมือช่างโทนแล้วก็มือนึงก็แล้วตัวสีอ่ะ เนี่ยช่างข้างหน้าก็ทำคันนี้ต่อเลย นี่จะเสร็จแล้วนี่ รถแรงก็ทำแล้ว อ๋อหมดเลยแต่
มันผมไร
โอ้เรือพวงมาลัยเนี่ยไปเลือกให้ เรือนี่เองเลย ฮะ น้ำมันเด็ดคำหน่อย <laughs> เอา ช่างแก้ม ลูกเขยอู่สายแบกครับ ลูกเขยช้างชิด เดี๋ยวปีใหม่ก็จะไปเปิดที่ เขาคอกแหละ เปิดอู่พ่อตา ทำรถเลย แก้มนะไม่ธรรมดา เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเชื่อมหรือมึงทำอะไรมึงทำแบบรายวันดิ ทำแบบเหมาอ่ะมึงทำแบบเหมาดิ มากดอะไรเต็ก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 
ลีกันบ้าง
เอาแบบเหมาดิ
เอาแบบว่าไม่รู้แล้ว
นี่ฮะ ตอนรับช่างสีใหม่ได้6 ล้อเลยจัดไป จัดไปจัดไปช่างโคน ไปดูข้างหลังต่อดีกว่า ข้างหลังช่างเยอะ กระจกของแต่งครับ นี่ครับ ช่างก็ เจาะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะถ่ายให้ดูนานหน่อยครับ กำลังเอาแผ่นเหล็กเข้าให้ได้ส่งครับ โอ้เป็นคลัต ของใหม่หรือของเก่าเนี่ย ของเก่า ของคันนี้แหละเก่าแต่เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว อ๋ออันเก่าออก ที่ ฟันมันก็6 ซี่ครับ บน3ล่าง3หรือยังไง หรือจะใส่ล่าง4บน3ไม่รู้ แล้วแต่ช่าง เอาละ เกียร์เสร็จแล้ว เกียร์เสร็จก็ทินเนอร์ครับทินเนอร์ครับทำความสะอาดเลยครับ เช็ดฝุ่นออกให้หมดเช็ดเขม่าออกให้หมดครับ นี่เชื่อม CO2 นี่ครับเชื่อมแบบงานเหมาอะ จากโจะเป้
จะด่ามาเลย
นี่ครับเจาะ เราเปล็ด วันนี้ก็คลิปนี้ก็ รวมๆช่างไปเลยครับ เธอเสียจะกะกากบาทเลย
น่าช้านะ
ตัวยันผ่านสุดมันนะ ช่างก็ตัดเถอะ ก็ช่างเอ็นก็เจาะรูเซรูนี่เจาะประมาณ
ครึ่งวัน
เจาะตั้งแต่2 โมงครับนี่3 โมงครึ่งแล้วยังไม่ได้เลยเซรูนี่
งานละเอียด
นี่แหละทำงานรายวันเป็นงี้แหละ
งานละเอียด
ถ้าทำงานเหมานี่กดจนในตัวนี้หักอ่ะ เนี่ยหักแล้วเนี่ยมีรอยเชื่อมเนี่ย
ทำให้ชั่วเลยว่า
ไม่ใช่หรอกงานเหมามันกดจนหักอะ รู้แล้ว
งานละเอียดอันนี้ไม่ใช่งานละเอียด
งานละเอียด
เอาไม่ขึ้นอีกคันเหรอ
ไหนข้างหน้า
นั่นแหละ
เดี๋ยวมาช่วยนี้ก่อนพรุ่งนี้เราจะขึ้น
ฮะ
พรุ่งนี้ ขึ้นรอ
อันนี้มันเอารถมาติดหรือมันมารับเอง
ไม่รู้กันนั่น มารับเองกันมั้ง
ช่างกำลังไปหาทินเนอร์อยู่ครับ เนี่ยมันเป็นเขม่าฝุ่นเนี่ย แต่ถ้าเอาทินเนอร์มาเช็ดเนี่ยมันหายหมดเลย แล้วมันก็จะไม่มีอะไรติดแผ่นเหล็กชิ้นงานของเราครับ แล้วก็เช็ดทินเนอร์เสร็จก็ ชิ้นงานเราก็พร้อมที่จะพ่นสีจับเหล็กครับ สีจับเหล็กก็จะมันบางทีมันอาจจะเป็นสีครีมหรือไม่ก็สีเทาครับแล้วแต่ครับ แล้วก็คล้ายกันครับแต่สีแค่ สีไม่เหมือนกันนะ แต่คุณสมบัติเหมือนกันครับ เกาะเหล็กติดแน่นทนนานครับผม เดี๋ยวจะมีต่อรถเกี่ยวอ่ะ จะมีต่อรถเกี่ยว
ต่ออะไร เดี๋ยว
นี่ทางเอ็นดูนี่เขาทำงานแบบงานเหมาดู ฮะ รูใหญ่รูเล็กก็ พอจะอุดได้อะอุดเลย อ่ะนี่ก็ แผ่น หัวเล่กี่นิ้ว7 นิ้ว7 หรือ 8 7 7 กับ 4 7 นิ้วกับ4 นิ้วครึ่งคู่กัน ออกไร่ได้วิ่งได้ปกติ
ยกล้อได้
ยกล้อได้ ถ้าอยากยกล้อ ใส่ข้างบน6 นิ้วดิ ใส่ข้างบน6 นิ้วใส่ข้างล่าง5 นิ้ว ยกล้อแน่
เปลี่ยนออกจากของ6 นิ้วอ่ะ 5เปลี่ยนออกจากของ6 นิ้ว 5ใส่ 3
เหรอ
ตัวล่างมัน 8
เอาไหนอ่ะทินเนอร์อ่ะ ไหนทินเนอร์อ่ะ เช็ดดิ
ไม่ว่าจะเอามาดม
ฮะ
ไม่ว่าจะเอามาดม
ใครจะเอาทินเนอร์มาดม
แน่เอาหาทินเนอร์
โอ้ ถ้ากาวปะยางรถก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ยเหมือนกันแหละ แกงขาละเหย
เอาไหนไอ้แพ็กอ่ะ ไอ้แพ็กอ่ะ
ดักหนู
ไปดักดูที่ไหน
ไม่รู้มัน
มันจะไปกับใครอ่ะ
ไม่รู้มันไม่เห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปถามหน่อยมันไปดักที่ไหน ไม่ได้เตียงมูแต่ดอนไปมูปิดเนี่ยมันเก็บได้แต่แรก <coughs> ร้อย เป๊ะ เทียบ อย่าเจาะรูตุ๊กตา ไงเวียไง นี่แหละมัน นี่ครับ นี่ฝั่งนี้พอดีฝั่งนั้นพอดีเป็นตุ๊กตานี่ก็พอดีกัน มันไม่ได้ยกแรกๆนะมันพอดีเลย มันไม่ต้องรองมันไม่ต้องอะไร ฝั่งนี้อันหนึ่งฝั่งนี้อันหนึ่ง สองอันครับมันจะได้ช่วยกันจับ ก็บางคัน ไม่ใช่บางคันหรอก รถอูเขาจะใส่แค่ตัวเดียวครับแต่นี่สองตัวเลย นั่นอันนี้ก็เป็นแท่นเชื่อม นี่ เขาเจาะตัวนี้ไว้ให้แบบว่าเลื่อนสายพานหย่อนก็เลื่อนหาเลื่อนเลื่อนเลื่อนหาได้ครับ เอา ทางก็เป่าฝุ่นแล้วเอาทินเนอร์มาเช็ดแล้ว ไม่ได้เอามาดมนะ หนาวนะครับอากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เนี่ยวันนี้ดูลมนะ ลมพัดใบไม้ไหวๆเลย คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วครับก็ ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ถ่ายให้ชมกันใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากไปกดติดตามแฟนเพจช่างต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ